สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเค้กก็จะมาสอนการแยกเสียงเพลงนะคะใน Twitch TV เพื่อให้เราไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าปกติเวลาเราโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ เราจะขึ้นเป็นแถบสีแดงตอนที่เราดูย้อนหลังนะคะ แล้วเขาจะดูดเสียงของเราออกไปทั้งช่วงเลยนะคะทำให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่ตัวนี้นะคะเมื่อเราแยกเสียงแล้วเนี่ย เราจะทำการ หลบลิขสิทธิ์ได้นะคะ ก็คือ เปิดเพลงโดยไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ไม่มีเสียงเพลงย้อนหลังในวิดีโอย้อนหลังนะคะ โดยใช้โปรแกรม VOICEMEETER BANANA นะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลด VOICEMEETER BANANA มาเลย ซึ่งลิงก์เดี๋ยวเค้กจะแปะไว้ใน description นะคะ ตอนแรกเราก็มากดที่ install ตรงนี้นะคะ .exe แล้วก็ลงตาม process ของมันทุกอย่างจนให้ได้หน้าตาอย่างนี้ออกมาเลย VOICEMEETER BANANA นะคะ ถ้าดูแล้วมันเป็นแค่ VOICEMEETER เฉยๆนะคะ ก็ให้ทำการปิดไปนะคะ แล้วก็กด search ช่องนี้นะคะว่า VOICEMEETER BANANA นะคะ จากนั้น ตรงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ไปดาวน์โหลดกันก่อนให้ขึ้นหน้านี้ก่อนจากแล้วเราค่อยมาดูคลิปต่อนะคะ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็ ดูอย่างแรกเลยนะคะ ไปที่ตรงเมนูนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กถูกตรง System Tray แล้วก็ Run on Windows Startup ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูที่ ตรง A1 A2 A3 นะคะ จะเป็นตัว Output เสียงของเรานะคะ อย่างของเค้กจะมีอยู่ 2 ช่องทางก็คือจะเป็นตัวลำโพงเค้กก็จะให้อยู่ตรง A2 นะคะลำโพงจากจอคอมพิวเตอร์นะคะ และเป็นตัวหูฟังของเรานั่นเอง ซึ่งหูฟังเนี่ยเค้กจะเอาไว้ตรง A1 นะคะ ถ้าเราอยากให้เสียงเนี่ยมันออกทั้งใน หูฟังแล้วก็ออกทั้งในลำโพงก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ ในช่องของ VOICEMEETER นะคะ Wavo ตรงนี้เลย ก็ติ๊กทั้ง A1 A2 เลย แต่สำหรับเค้กจะให้ออกแค่ในหูฟังนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเค้กจะไม่ติ๊กที่ A2 นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ ตรง Sound Setting นะคะ กดมาเลยที่ Sound Setting จากนั้นนะคะ เปลี่ยน Default ของเสียงเราให้เป็น VOICEMEETER Input ตัวนี้นะคะ เป็น VOICEMEETER Wavo จากนั้นนะคะ เราก็ จะทำการมาดูที่ตัว ของ OBS ของเรานั่นเองนะคะ ตรง OBS ของเรานะคะ ก็ทำการเพิ่มเสียงมาเลยนะคะ เสียงแรกก็คือจะเป็นเสียงหลักนะคะ เสียงหลักของเรา จากนั้นเนี่ยเลือก device เป็น VOICEMEETER Wavo นะคะ ก็กดคลิกโอเคเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะเพิ่มช่องเสียงของเราอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นเพลง เป็นเพลงดูดเสียงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ให้เลือกเป็นตัว VOICEMEETER aux Input นะคะ ก็คือตัวที่มี AUX ด้วยนะคะ aux Wavo นะคะ เราจะเลือกไม่เหมือนกัน ทีนี้ค่ะ ให้เรามาที่ตัว Sound Setting อีกรอบหนึ่งนะคะ และให้เราเลื่อนมาตรงที่ Advanced Sound Option จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกใช้แอปพลิเคชันที่จะเปิดเพลงนะคะ เป็นตัว VOICEMEETER aux นะคะ อย่างของเค้กเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ Firefox ในการเปิดเพลงนะคะ เค้กก็จะเลือกที่ Firefox ให้เป็น VOICEMEETER aux นะคะ พอเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เวลาเราเปิดเพลงนะคะ เพลงของเราเนี่ย ก็จะขึ้นแค่ช่องเดียวนะคะ ก็คือเป็นช่องของเสียงเพลงที่เอาไว้ใช้ดูดเสียงนะคะ ก็คือเพลงหลบลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แล้วเสียงอย่างอื่นนะคะ ก็จะไม่เข้านะคะอย่างเค้กยกตัวอย่างให้นะคะ หรือยกตัวอย่างให้เปิด YouTube ละกันนะคะ เปิด YouTube เนี่ย ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเสียงตัวจากจอหลักเค้กเลยนะคะ เราก็จะเห็นไหมคะ เสียงเพลงก็จะขึ้นของเสียงจอหลักเลย แต่ว่าจะไม่ไปขึ้นของเสียงที่ดูดตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ตัว Firefox หรือว่าเบราว์เซอร์ในการเปิดนะคะ ให้เราเนี่ย อย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ เค้กก็จะให้ใช้เป็นของ Spotify นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือ Spotify นะคะ ก็จะขึ้นที่เสียงหลักของเรานะ เพราะว่าเค้กยังไม่ได้ตั้งค่า ตรงนี้ค่ะ เค้กก็จะมาที่ตรง
ไกลได้แค่ไหนที่ดูยังไม่
สักครู่นะคะ อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ เค้กก็จะมาตรงที่ตรง Sound Setting นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ให้เลือก Default นะคะ เป็น Voice Aux นะคะ จากนั้นเนี่ยเราลองมาเปิด Spotify ใหม่นะคะ ก็จะไม่ขึ้นตรงเสียงหลักแล้วนะคะ ก็จะไปขึ้นตรงเสียงเพลงที่เราจะเอาให้หลบลิขสิทธิ์นะคะ ทีนี้เนี่ย พอเราแยกเสียงเพลงเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการ setting นะคะ ให้ ตัววิดีโอย้อนหลังเนี่ย เราจะไม่ดูดเสียงเพลงจากช่องเพลงนี้นะคะ ก็ไปที่ setting จากนั้นไปที่ output ค่ะ ตรง output นะคะ ตรงนี้ค่ะ audio track มันจะมี track 1ใช่ไหมคะ แต่ Twitch VOD track เนี่ยค่ะ ให้เราติ๊กถูกแล้วก็ติ๊กที่ช่อง 2 นะคะ ติ๊กที่ช่อง 2 จากนั้นกด apply เลย นะคะ แล้วเราเนี่ยก็มา ปรับตรงช่องเสียงนะคะ ไปที่ Advanced Audio Property นะคะ แล้วตรงช่องเสียงของเราเนี่ยค่ะ ให้ติ๊ก ช่อง 2 ออก แล้วก็กด close ไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้เวลาเราสตรีมนะคะ ก็จะได้ยินเสียงสตรีมของเราแล้ว และเวลาเราดูย้อนหลังเสียงเพลง ก็จะไม่มีนะคะทำให้เราไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็หากงงหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเค้กก็จะมาตอบนะคะ หรือว่าเข้ามาถามเค้กได้ใน Twitch TV นะคะ ช่อง CakePutt นะคะ ก็สามารถมาสอบถามได้นะคะ ตามตรงนี้เลย นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ